เพียวบุ๋มบิ๋มท็อปสกอร์คนละ สิบเก้า แต้ม สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ในนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาล แข่งขันวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เจ้าภาพนะครับ คารายอลารีทีมอันดับที่ สิบสาม ลงสนามพบกับซาริเย่เบเลเดียสปอร์ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด และมีสาวไทยทั้งสองคนนะครับ บุ๋มบิ๋มและเพียวอยู่ในทีมนะครับ ทีมมาเยือนอย่างซาริเย่ของกุนซือฮาซานเซลิกนะครับ ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งก่อนลงสนามมีผลงานชนะ สี่ แพ้ สิบสอง มี สิบสี่ คะแนนนะครับ และในเกมนี้ก็ได้ส่งเพียวอัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี สองผู้เล่นทีมชาติไทยได้ลงสนามเป็นตัวจริงพร้อมกันเลยนะครับ ในการแข่งขันนะครับ คารายอลารี่นะครับ ในเกมนี้นะครับ เซตแรกต้นเกมทำได้ดีกว่าเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่ว่าซาริเย่ก็ยังกลับมาคว้าชัยได้ในเซตต่อมาด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซตนะครับ ก่อนที่จะเป็นคารายอนลารี่นะครับ เจ้าบ้านก็กลับมาทำได้ดีอีกครั้ง ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นำ สองต่อหนึ่ง เซต แต่ทว่าหลังจากนั้นทีมมาเยือนก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ใน สอง เซตหลังด้วยคะแนน ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อห้า นะครับ ซึ่งสรุปผลการแข่งขันซาริเย่เบเลดิเยสปอร์ชนะคารายอนลาลี่ สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อห้า นะครับชัชชุอรโมกศรีและอัชราพรคงยศทำแต้มสูงสุดให้กับทีมนะครับในเกมนี้ทำไปคนละ สิบเก้า คะแนนนะครับรองลงมาก็เป็นยาเซมินโอเซลนะครับ ดาวตบของทีมเจ้าบ้านที่ทำไป สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่อเล็กซานดราเซอร์เซวิชหัวเสาของซาริเย่อีกคนนะครับทำไป สิบหก คะแนน ซึ่งนัดต่อไปนะครับซาริเย่ก็จะพบกับนะครับโบลูเบเลดิเยสปอร์นะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ซึ่งสรุปผลนะครับซาริเย่ลงสนาม สิบเจ็ด นัด สิบเจ็ด นัดนะครับ ทำผลงานชนะ ห้า แพ้ สิบสอง เก็บคะแนนเพิ่มเป็น สิบหก คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็ยังรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังตลอดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ